อย่างไรก็ตามมันมีข่าวสอดข่าวแทรก ว่าระหว่างหัวเลี้ยวหัวต่อความไม่แน่นอนทางการเมืองแบบนี้ มีคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่อนุทินชาญวีรกูล อยากเป็นนายกครับ คนคนนั้นชื่อลุงป้อมแห่งบ้านป่ารอยต่อ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ มันก็มีบทวิเคราะห์อีก เดิมพันพลังประชารัฐผลพรรคร่วม ประวิตรเฮือกสุดท้ายชิงนายกครับ เนื้อความบอกว่างานนี้เหมือนลุงป้อมยอมเทหมดหน้าตักทุบหม้อข้าวเพื่อเปลี่ยนเกมชิงอำนาจเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่31ของประเทศไทยให้ได้ โดยไม่สนใจว่าจะต้องสังเวยด้วยพรรคการเมืองที่ทุ่มทุนสร้างมาเองกับมือ สถานการณ์ภายในพลังประชารัฐตอนนี้ วุ่นวายมากครับ ในความวุ่นวายกลับมีเอกภาพขึ้นมา ในหมู่สส ที่ต่อต้านสามารถเจนชัยจิตวณิช สามารถเจนชัยจิตวณิชที่ลุกขึ้นมาเป็นดีลเมเกอร์ หาทางผลักดันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นเป็นนายก โดยสามารถเจนชัยจิตวณิชพยายามเกณฑ์ผู้เกณฑ์คน เข้ามาอยู่ในพรรคพลังประชารัฐเพื่อแสดงบารมีของลุงป้อม เริ่มจากวันอยู่บำรุง และรอคอยว่าเมื่อไรเฉลิมจะมาวะ แล้วก็บอกว่าจะมีอดีตสสอีกหลายคนจากพรรคเพื่อไทย มาในพลังประชารัฐ แต่วันที่จะเปิดตัวลุงป้อมดันท้องเสีย เลยเลื่อนไปก่อนครับ เพราะฉะนั้นการออกมาเคลื่อนไหวของสามารถเจนชัยจิตวณิชนั้น สร้างความไม่สบายใจให้กับคนในพลังประชารัฐในปีกของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งรักชอบการเป็นรัฐมนตรีรักชอบการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลและเคยอยู่พรรคเพื่อไทยกับทักษิณชินวัตรมาก่อน ดังนั้นปรากฏการณ์แช่งเศรษฐาทวีสินให้ตกเก้าอี้ พร้อมๆกับการหาเสียงสสจากต่างพรรคมาหนุนลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นเป็นนายกแทน เรื่องนี้อาจกลายเป็นชนวนสงคราม ลุกลามเป็นความขัดแย้งในกลุ่มพรรคร่วมรัฐบาล จนมีกระแสว่าจับตาดูเถอะ เกมเขี่ยลุง ตกจาก ความสำคัญทางการเมืองเริ่มขึ้นแล้ว ในบทวิเคราะห์นี้บอกว่าการที่นายสามารถเจนชัยจิตวณิชวาดลวดลายจนคนในพรรคเขาเอื่อมระอาเบะปากส่ายหัว ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็เพราะลุงป้อมคอยถือหางให้ท้ายจนได้ใจว่ามีผู้ใหญ่คุ้มกะลาหัว จึงกล้าป่าวประกาศอยู่ตลอดเวลาว่าไม่มีใครปลดกูออกจากพรรคได้หรอก ให้ลุงป้อมโทรมาคนเดียวกูออกเลย โคตรท้าทายนะครับ ดังนั้นจึงปรากฏภาพการโชว์พลังสสจากพรรคพลังประชารัฐโดยไผ่ลิก ไผ่ลิกก็บอกว่านี่ไงมึงดูรูปนี้ไอ้สามารถ กูรวมสสมาเจอกันได้เยอะขนาดนี้ลงชื่อแล้วด้วยจะขับมึงออกจากพรรค พวกกูเป็นหนึ่งเดียวไปไหนไปกัน คำถามคือการขับสามารถเจนชัยจิตวณิชพ้นพรรคจะสำเร็จไหม เนี่ยภาพนี้ครับ ภาพนี้คือภาพที่เอามาเขย่าขวัญสั่นประสาทสามารถเจนชัยจิตวณิช ซึ่งสามารถดันไม่ขนลุกเลยสักนิด แต่ไปกินข้าวบ้านลุงป้อมเฉย และลุงป้อมยังไม่แสดงท่าทีอะไร คำถามวันนี้คือธรรมนัสพรหมเผ่ายังเป็นเด็กลุงป้อมหรือกลายเป็นเด็กไอ้แมวไปแล้ว ลุงป้อมจึงให้สามารถออกรบ แบบอ้างชื่อลุงป้อมได้ตลอดเวลา นี่แหละครับ สงครามภายในพลังประชารัฐท่ามกลางข่าวลือว่า ทักษิณดีลกับธรรมนัสว่าถ้ามึงเอาลุงป้อมลุงป๊อตออกจากพรรคมึงได้ มึงเป็นรัฐมนตรีต่อไปมึงร่วมรัฐบาลต่อไป แต่ถ้าล้มเหลวกูจะเอาพรรคมึงออกจากการร่วมรัฐบาล แล้วมีอีกหนึ่งพรรคที่เขาต้องการเข้ามา คอยเช้าคอยเย็น กูจะเอามันมาแทนมึง นั่นคือข่าวลือครับ ดังนั้นจังหวะนี้จึงเป็นจังหวะการรบกันเองของพลังประชารัฐ การขับสามารถออกจากพรรค จะสำเร็จหรือไม่ ไม่มีผลอะไรนะครับ ขับไอ้สามารถคนเดียวออกจากพรรคสสก็ไม่ได้เป็นมีผลอะไรล่ะ ปากก็ยังอยู่เหมือนเดิมพูดได้เหมือนเดิมไม่เป็นสสพลังประชารัฐก็พูดได้ ก็แซะนายกได้ ก็เชียร์ลุงป้อมได้ สงครามเนี้ย ธรรมนัสกับไผ่ลิกพลาดอย่างแรงครับ ตัวเองเป็น มวยกระดูกเหล็กมวยเบอร์ใหญ่ ลงมาต่อยกับมวยวัด แล้วระดมสสไปเปิดตัวเปิดหน้าให้ลุงป้อมรู้ว่าใครอยู่กับไอ้แป้ง มันเป็นเด็กบิ๊กแป้งมันไม่ใช่เด็กบิ๊กป้อมกันแล้วเนี่ย เท่ากับเป็นการเฉลย ไพร่ลาภพลเลวให้ลุงป้อมแกเห็น ลุงป้อมแกโยนสามารถลงมาบนกระดานเนี่ย มันไม่มีอะไรต้องเสียครับ สามารถไม่ได้เป็นสสสามารถไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรค สามารถเป็นแค่เหยื่อที่จะให้ไอ้แป้งมันเฉลยว่าบัดนี้ไอ้แป้งมันเป็นเด็กกูหรือแปลพรรคไปเป็นเด็กไอ้แมว แล้วใครบ้างที่สวามิภักดิ์กับไอ้แป้ง และแล้วไผ่ลิกก็เฉลยภาพนี้ออกมา ถ้าเป็นวงไพ่เขาเรียกว่าตีโง่ ลุงป้อมนั่งกาหัวไอ้พวกนี้ไว้หมดแล้ว กูรู้แล้วว่ามีใครบ้าง โดยเฉพาะอีนางผู้หญิงคนนั้นที่กูสาลงพื้นที่ไปหาเสียงให้มัน นี่คือความพลาดของทีมธรรมนัส เลิกลักร้อนรน แพ้เกมสามารถเจนชัยจิตวณิช ซึ่งเป็นหมากบนกระดานที่เดินลุยแทนลุงป้อมครับ แต่ลุงป้อมจะได้เป็นนายกเหรอ ลุงป้อมจะเป็นนายกเพื่ออะไร ใครอยากให้ลุงป้อมเป็นนายก ผมก็นึกไม่ออก เพราะผมก็ไม่ใช่ ก็มีแต่สามารถนี่ละมั้ง ที่อยากให้ลุงป้อมเป็นนายก จนถึงขั้นพูดเป็นในๆว่าดีลกับสีส้มแล้ว สีส้มบวกพลังประชารัฐก็ยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ เหมือนสีส้มบวกสีน้ำเงินก็ให้อนุทินเป็นนายกยังไม่ได้ มันต้องมีพรรคอื่นเข้ามาอีกครับ และความที่สีส้มนั้นก็ศัตรู10 ทิศ ใครมันจะมาสมทบวะ อันนี้คือปริศนาทางการเมือง จากคำถามว่าลุงป้อมจะเป็นนายกได้ยังไง ลุงป้อมจะเป็นนายกทำไม ลุงป้อมจะเป็นนายกเพื่ออะไรและใครอยากให้ลุงป้อมเป็นนายกวะ กันนั้นก็ตามดูสงครามนี้กันต่อไปครับ ในบทวิเคราะห์นี้บอกว่าการให้สามารถออกมาสนุกสนานเพลิดเพลินท้าทายด้วยการอาศัยชื่อลุงป้อมเป็นใบเบิกทางในการเคลื่อนไหวแบบสวนทางกับคนส่วนใหญ่ในพรรค ยิ่งเร่งปฏิกิริยาให้สสตัดสินใจง่ายมากขึ้นว่าจะฝากอนาคตกับพลังประชารัฐหรือจะกรูกันไปอยู่เพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับ มันมีการวิเคราะห์กันว่าธรรมนัสอาจจะกลับเพื่อไทย หรือจะใช้วิธีที่ทักษิณเคยใช้ในอดีตคือการควบรวมพรรค แต่บัดนี้มันจะควบรวมพลังประชารัฐไปเป็นพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้กฎหมายไม่อนุญาตให้มีการควบรวมระหว่างที่อยู่ในสมัย ของการบริหาร แล้วก็ ลุงป้อมเป็นเจ้าของพรรคลุงป้อมยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ เพราะฉะนั้น ดีดลุงป้อมออกไปให้ได้ก่อนไอ้แป้ง แล้วมึงมาอยู่กับกูมึงเอาสสทั้งหมดของมึงมาอยู่กับกู แล้วเดี๋ยวเรามาจัดพื้นที่กันว่าใครได้ลงตรงไหนอย่างไร นี่คือเกม จุดชี้ขาดสำคัญคือลุงป้อม อาจจะต้องทรงตัวให้ดี อันนี้มีนัยยะสองนัยยะ หนึ่งคือเดินให้ไหวก่อนลุง <laughs> สองจึงเป็นการทรงตัวทางการเมืองครับ ลุงป้อมต้องทรงตัวให้ดี หากเลือกสามารถเจนชัยจิตวณิชโดยไม่ตอบสนองความต้องการของสสส่วนใหญ่ ที่ลงชื่อขับสามารถพ้นพรรค เพราะมันจะเป็นจุดเสี่ยงสองเด้ง และพาพรรคพลังประชารัฐไปถึงทางตัน ไปจบที่คลองตันครับ เด้งที่หนึ่งก็คือพลังประชารัฐที่ปล่อยให้ลูกพรรค สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายย่อมมีข้ออ้างให้ถูกตะเพิดพ้นจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแบบไม่แยแสเลย เก้าอี้รัฐมนตรีโควต้าพรรค ก็จะถูกริบ แล้วก็เอาไปแจกไปเกลี่ยกันใหม่ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่บิ๊กแป้งธรรมนัสพรหมเผ่ากลัวที่สุด กังวลที่สุดและจะเจ็บใจที่สุดถ้าไอ้สามารถมันทำให้กูตกเก้าอี้เพราะเหตุนี้ได้ จึงสู้ยิบตาไงครับ314 เสียงของรัฐบาล หักพลังประชารัฐออกไป40 เสียงในกรณีที่ถีบหัวมันออกไปวุ่นวายนัก รัฐบาลก็ไม่สะเทือนนะครับ ในเมื่อมีประชาธิปัตย์21 เสียง standby คอยเช้าคอยเย็น รอเข้ามาสู่ขอทอดสะพานแล้วทอดสะพานอีกสะพานยาวข้ามจากทะเลสาบสงขลาไปเกาะยอยังสั้นกว่าเลย เนี่ยครับ เพื่อไทยและทักษิณจึงไม่ค่อยแคร์พลังประชารัฐ จึงบีบขมับบีบไข่ไอ้แป้งว่ามึงไปจัดการนะกูไม่ทน ถ้ามึงจัดการไม่ได้มึงก็ไสหัวกันออกไปทั้งพรรคเลยก็แล้วกัน ธรรมนัสจึงฟัดลงมาฟัดกับสามารถซะจนลืมรูปมวยไง ว่าตัวเองรุ่นใหญ่กว่า แพงกว่าเยอะ ไม่น่าไปชกกับมันเลย เด้งที่สองถ้าพลังประชารัฐถูกเขี่ยพ้นจากรัฐบาลจริง กลุ่มบ้านใหญ่และสสก็ต้องดิ้นรนเต็มที่ ไม่ปล่อยให้ตัวเอง พลอยฟ้าพลอยฝนตกจากหลังเสือไปพร้อมๆกับลุงป้อมและไอ้สามารถแน่ๆเป็นรัฐบาลอยู่ดีๆใครวะอยากไปเป็นฝ่ายค้าน เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งถัดไป โอกาสที่สสและกลุ่มก๊วนต่างๆจะย้ายจากพลังประชารัฐ ไปอยู่เพื่อไทยก็สูง เกมนี้ไม่ทำให้ลุงป้อมได้เป็นนายกหรอก ผมเนี่ยไม่คิดว่าลุงป้อมเดินเกมนี้เพื่อจะเป็นนายกหรอกแต่ยังนึกไม่ออกว่า แกเล่นเกมนี้ทำไม อาจจะแค่ต้องการสั่งสอนลูกน้องทรยศคนหนึ่งเท่านั้นก็ได้ เพราะถ้าลุงป้อมเอาสามารถมาลำหักลำโค่นแบบนี้ แล้วบอกว่าดีลกับก้าวไกลได้แล้วเนี่ย คำถามก็คือไอ้สสที่ไปนั่งหน้าสลอนอยู่กับไผ่ลิกและธรรมนัสนั้นน่ะ มันจะยังโหวตให้ลุงป้อมไหมในวันโหวตนายก นี่เมื่อมันเจ็บใจไงมันแพ้ไง ลุงป้อมจะเอาเสียงที่ไหนมาสนับสนุนให้เป็นนายกวะ ไม่มีครับ นึกไม่ออกมองไม่เห็นทางและวนกลับไปที่คำถามเดิมก็คือว่า ลุงป้อมจะเป็นนายกทำไมวะ ใครวะอยากให้ลุงป้อมเป็นนายก มองไม่เห็นเลย ท่านผู้ชมมองเห็นไหม บอกให้จิตรกรมันหายโง่หน่อยสิ ลุงป้อมแกจะเป็นนายกทำไมวะ เพราะฉะนั้นเกมการเมืองในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเข้มข้นสุดๆอนุทินเนี่ยยังมีความหวังสูงกว่า พลเอกประวิตรเยอะเลย เพราะดูสภาพการตอนนี้สิ เศรษฐกิจก็แย่ มองไม่เห็นทางที่จะกระดกหัวขึ้นมาเลย ถ้าเศรษฐาตกจากเก้าอี้ทักษิณคุณหญิงพจมานจะเอาลูกสาวมาเสี่ยงเหรอ ลูกสาวซึ่งไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยนอกจากสืบสันดานพ่อกับแม่มา จะมาแก้ปัญหาอะไรได้วะ ไอ้พวกที่อยู่ในพรรคก็ลูกกระจอกขี้ข้าชั้นต่ำชั้นเลวเกรดซีเกรดดีด็อกทั้งนั้น ส่วนไอ้พวกพี่เลี้ยงไอ้อ้วนไอ้มิ้งไอ้อะไรต่อมีอะไรก็ออกหน้ามากไม่ได้ นึกไม่ออกเลยว่าในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยจะสร้างผลงานอย่างไรโดยเฉพาะถ้าเศรษฐาตกเก้าอี้แล้วมีอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคอยู่แล้วและต้องขยับขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรี ในสภาพความเสี่ยงแบบนั้นจึงมีโอกาสที่จะให้อนุทินมึงออกไปตายแทนกูก็แล้วกัน ก็ยอมเสี่ยงนะครับ เกิดอนุทินแม่งฟื้นเศรษฐกิจได้ก็ให้มันชนะไป รอบหน้ายังไงเราก็เป็น พรรคร่วมรัฐบาล ถ้าเกิดภูมิใจไทยรอบหน้ามันเยอะกว่าเราก็ให้เป็นแกนนำตั้งรัฐบาลถ้าเราเยอะกว่ามันเราก็ยังเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลอยู่ดี นี่ครับ โอกาสของอนุทินจึงอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่พ่อแม่อุ๊งอิ๊งยังไม่อยากให้อุ๊งอิ๊งไปเสี่ยง เท่านั้นเอง นะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับอยากเห็นใครเป็นนายก ไม่ต้องตอบว่าลุงตู่นะ ไม่น่าจะย้อนกลับมาแล้วล่ะ <laughs>